คำว่า สจฺจานิ สัจจะทั้งหลายความว่าหากจะถามว่า อะไรเป็นอรรถะของสัจจะเล่า ก็มีคำตอบว่าธรรมใดไม่วิปริตเหมือนดังมายากล เป็นธรรมะที่ทำให้เข้าใจผิดพลาดมายากลนี่ทำให้เข้าใจผิดใช่ไหม หรือดุจพยับแดดเป็นดุจตัวตนด้วยการคาดคะเนเอาของพวกเดียรถีย์หาสภาวะไม่ได้ อย่างอัตตาของเดียรถีย์ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแต่ว่าคาดเอาว่า มันมันมีอ่ะอย่างนั้น มันเหมือนพยับแดดเลยนะคาดไปอ่ะว่ามันมีอ่ะจริงๆแล้วมันมันไม่มี ย่อมปรากฏแก่ผู้พิจารณาด้วยปัญญาจักษุอริยสัจเนี่ยวิปริตนะ ถ้าวิเคราะห์ตามด้วยปัญญาจักษุผู้มีปัญญาเขาจะเห็นความจริงเลย เพราะธรรมนั่นแลเป็นโคจรของอริยญาณ โดยประการแห่งสันติความสงบและนิยานะนำออก สัจจะที่ดูแน่นอนตรงนี้สันติเป็นชื่อของ นิพพานนิยานะนำออกหมายถึง อริยมรรคนิพพานกับอริยมรรคเนี่ยนำออกจากแดนเกิดแห่งความลำบาก และโดยความเป็นจริงอันไม่วิปริต เป็นความจริงคือเป็นความแท้ความไม่วิปริตนี้พึงทราบว่าเป็นอรรถะของสัจจะ ดุจลักษณะของไฟไฟเนี่ยมีอยู่ลักษณะเดียวคือ ร้อนปกติของโลกเป็นยังไง ปกติของโลกก็เกิดแก่เจ็บตายนะเพ่งยังไงโลกของหลายก็เกิดแก่เจ็บตายก็อยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นที่พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั่นแหละเธอทั้งหลายพึงทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์เป็นของจริงแท้ไม่แปรผันไม่เป็นอย่างอื่นอันนี้แน่นอนนะวิเคราะห์ไปยังไงก็จะเห็นว่านี้ทุกข์อีกอย่างหนึ่งทุกข์เนี่ย เป็นของทำให้ลำบากตัวทุกขสัจเลยนะ ลำบากนี่คืออะไรปีละนะใช่ไหมเบียดเบียนลำบากเนี่ยนอกจากทุกข์ไม่มีสิ่งใดทำให้ลำบากสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นสัจจะเพราะนิยามว่าทำให้ลำบาก ก็คือเบียดเบียนนั่นแหละไอ้ลำบากก็คือเบียดเบียนนะนะอะไรที่มันจะเบียดเบียนนอกจากทุกข์เป็นไม่มีอ่ะนะเพราะทุกข์นี่แน่นอนแน่นอนนิยามก็คือความแน่นอนว่ามันเป็นของที่ลำบากจริงๆเนี่ยนะลำบากจริงๆเลยตัวทุกข์ แต่ว่าทุกข์อันนี้ไม่ใช่ใครใช่ไหม ทุกข์มีจริงใช่ไหมจริงใครไหมใครทุกข์ ทุกข์มีจริงแต่ผู้ทุกข์ไม่มีอยู่จริง ถามว่าผู้ทุกข์อ่ะนะโดยโวหารมีแต่โดยสภาวะไม่มีเพราะคำว่าผู้ทั้งหลายเป็นโวหาร เว้นจากสิ่งนั้นเสียแล้วทุกข์ไม่มีมาจากสิ่งอื่น ด้วยเหตุที่สิ่งนั้นเป็นเหตุ แห่งทุกข์โดยแน่นอนจึงเรียกสิ่งนั้นว่าวิสัตติกา วิสัตติกาก็คือตัณหาว่าเป็นสัจจะ เพราะว่าทุกข์ทั้งมวลมาจากตัณหา ถ้าถ้าแบบพูดแบบมองแบบหยาบๆนะว่าความเสียใจของเราใดก็ตามที่เกิดขึ้นนะ ความเสียใจนั้นเป็นผลมาจากความ ชอบใจ ถ้าหากว่าสิ้นตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้วนะความเสียใจจักมีไหม ไม่มีหรอกนี่ก็เหมือนกันถ้าบอกว่าถ้าสิ้นตัณหาโดยประการทั้งปวงนะการเกิดในภพใหม่จักมีไหมก็ไม่มีเมื่อไม่มีการเกิดในภพใหม่แล้ว ความลำบากที่เกิดขึ้นมาแล้วลำบากในภพเนี่ยจักมีไหมก็ไม่มี เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นอกจากตัณหาเนี่ยไม่มี ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ทำให้เกิดจากทุกข์ พุทธศาสนาเนี่ยสอนว่าตัณหาใช่ไหมเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ถ้าไปบอกว่าเป็นบุคคลเนี่ยทำให้ทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นนะเราจะต้องแก้ยังไง เหตุแห่งทุกข์เนี่ยปกติควรละใช่ไหม ถ้าเราโยนไปให้ผู้เป็นใหญ่คนหนึ่งเป็นคนสร้างเราขึ้นเนี่ยเราจะกล้าไปละท่านไหม ต้องทำลายนะท่านเป็นคนสร้างข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าเดือดร้อนขนาดนี้นะ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตัณหานั่นแหละเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ ความสงบอื่นจากพระนิพพานไม่มีเพราะฉะนั้นความดับทุกข์จึงเป็นความจริง ด้วยเหตุที่พระนิพพานนั้นเป็นความดับทุกข์อย่างแน่นอน เป็นสภาพที่สงบระงับจากสังขารจริงๆถ้าไม่มีนิพพานนะการสลัดออกจากสังขารจักไม่มี แต่เนื่องจากพระนิพพานมีอยู่การสลัดออกจากสังขาร จึงมี ทางนำออกนอกจากอริยมรรคไม่มี เพราะนอกจากอริยมรรคไม่มีเพราะฉะนั้นอริยมรรคจึงเป็นความจริงเพราะเป็นความนำออกอย่างแท้จริง เพราะเหตุนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงได้กล่าวไว้ว่า ความเป็นจริงอันไม่วิปลาสจากความจริงในธรรมะแม้ทั้งสี่มีทุกข์เป็นต้นว่าเป็นอรรถะแห่งสัจจะเป็นพิเศษ